รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กับเขากำลังนั่งมองเราอยู่ว่าเราทำอะไร ถ้าเราทำแล้วมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็ทักทายเรามาเอง แต่ส่วนที่มันได้ผล ในระดับคือเขาจะทักไลน์เราเป็นส่วนใหญ่หลังจากทักไลน์ถ้าคุยกันแล้วเราก็รู้สึกโอเคเราเราขอเบอร์เขาเนี่ยเขาจะให้เบอร์เราง่ายๆแล้วเราก็ค่อย follow อีกทีว่าเออมันเป็นแบบนี้นะ
ของหนังพี่ก็ถามนะลูกค้าก็บอกว่าดูจาก YouTube แต่ถ้าของพี่ก็จะบอกว่าจากเฟซ
พวกที่ทักไลน์มา พวกที่ทักไลน์มาเนี่ยเขาบอกเขาบอกว่าเขาดูยังไงครับ
ก็เราถามเขาว่าเขาก็จะบอกว่าเขาดูจาก YouTube
ส่วนใหญ่
อ่า
ดูจากเว็บบอร์ดสินค้าที่เราโพสต์แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะมาดูจากอะไรแล้วก็ไลน์มาหาเรา
แล้วก็ทักในไลน์
ใช่
คนไปทักไลน์มา
ส่วนใหญ่จะทักไลน์ก่อนมีบางไลน์ที่โทรมาเลยก็มี
ที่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 เออที่